ครับสวัสดี ยามมื้อแลงนะครับพี่น้องอยู่กับทีมงานพรมแดงทางช่อง Cat Mew Photo Club นะครับ หลังจากเขาลง นะครับลงขายตลาด เป็นตลาดนัดประจำอำเภอตอนเช้า นะครับ ช่วงบ่ายๆนะครับ เฮาก็ยับย้ายเข้ามา เป็นตลาดกับข้าวนะครับผม ก็คือมีแต่อาหาร นะครับพวกไก่ทอดปลาหมึกย่างปลาเผาซูชินะครับ แล้วก็มีร้านผลไม้ร้านใหญ่นะครับปิดหัวปิดท้ายเลยล่ะ นี่นะครับ ผมก็ยังขายรูปแบบเก่านะครับก็คือ เปิดท้ายเฮานี่ละนะครับบ่ได้มีโต๊ะนะครับมีโฮมตัวหนึ่งนะครับ มีโฮมมีตาซัง นะครับเน้นการใส่ถุงนะครับถุงละ100 บาทบ่ต้องให้เลือกนะครับพี่น้อง เฮาบ่จำเป็นต้องให้เลือกนะครับเพราะว่าสินค้าเฮาคัดมาอยู่แล้ว นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับ เฮาเอาเบอร์สวย นะครับเอาเบอร์สวยเอาเกรด A อยู่แล้ว นะครับแล้วก็โปรโมชั่นราคาเฮาได้ ตอนนี้ผมก็ขายอยู่4 โล 100แต่ว่าร้านใหญ่เขาเจ้าก็ขาย25 บาทนะครับขาย25 บาทกับ4 โล 100คือกัน แต่ก็บ่เป็นปัญหานะครับ เพราะว่าเราต้องมั่นใจในรูปแบบการขายของเราเองนะครับ ตรงนี้ก็ลองผิดลองถูกมานะครับบ่แม่นน้อยสังเกตจากคนอื่นนะครับเอามาปรับใส่กับเจ้าของ นะครับ เนี่ยพี่น้องกลุ่มลูกค้าเราอีกแบบหนึ่งกับลูกค้าที่ บ่ได้อยากอยู่กับร้านขายของโดนนะครับก็คือ พยายามซื้อขายให้เร็วที่สุด นะครับอย่าลืมว่านี่มันยุคของ โรคระบาดโรคโควิดก็ว่าได้นะครับ อันใดมันสิเร็วนะครับรวดเร็ว นะครับในการซื้อขายนี่นะครับ ไม่จะเป็นต้องลงจากรถก็สามารถซื้อจากร้านเฮาได้นะครับเฮาจอดริมทางหรือว่าจอดกับตลาดนะครับก็ยัง สามารถขายเป็นถุงได้อยู่นะครับ20 ลังนะครับ20 ลังตอนนี้เฮาเหลือ เต็มเต็มลังนี่ก็2นะครับ รวมกับถุงที่ใส่ล้อขายนี่ก็จะน่าจะ3ลังกับอีกครึ่งนึง นะครับ แต่ว่าเงินเฮาทะลุ 8,000 ไปแล้วในมือเดียวนะครับมื้อนี้ก็น่าจะได้เงินหมื่นอยู่นะครับได้จับเงินหมื่นแน่นอนล่ะ สำหรับพี่น้องที่สอบถามเข้ามาว่า มันเป็นอาชีพที่จะ พออยู่ได้บ่นะครับสำหรับการมาอยู่ต่างจังหวัด นะครับก็ให้ไปเบิ่งพื้นที่ก่อนนะครับ ช่วงเช้า2 โมง ฮอดบ่าย 2บ่าย 3นี่ จะจอดตรงใด นะครับให้ไปลองสังเกต ไปลองเป็น ไปจอดรถเบิ่งเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงหมดแล้วครับ สำหรับพี่น้องที่ต้องการทดสอบ ส่วนตอนแรกก็ต้องไปเบิ่งว่าร้านประจำเขาได้ล็อกหรือบ่ได้ล็อกนะครับ แต่ว่าบ่ต้องย่านร้านใหญ่นะครับผมยังอยู่ แนบขางเลย นี่ซ้าย นะครับนี่ซ้ายนี่ขวาเลย นะครับบ่ได้ไอ้นี่เลยนะครับบ่ได้มีผลกับยอดขายเฮานะครับ จะ ฝากพี่น้องที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับแฟนเพจของเฮากับชื่อเดียวกันกับช่อง YouTube นะครับ เข้ามาพูดคุยกันได้ นะครับผม พร้อมให้คำแนะนำนะครับเท่าที่รู้นะครับต้องบอกว่าเท่าที่รู้ นะครับ จะฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับพ้อกันคลิปต่อไปนะครับ ส่วน รายรับของมื้อนี้นะครับรายรับทั้งหมดเลยนี่เดี๋ยวผม ขึ้นเป็นตัวหนังสือให้เนาะตอนจบคลิปท้ายคลิป นะครับว่าได้เท่าใด แล้วก็สิลงในใต้คอมเมนต์ให้นะครับพี่น้องที่เบิ่งมาฮอดตรงนี้ก็จะได้เห็นนะครับใต้คอมเมนต์นี่แหละ นะครับเดี๋ยวลงในใต้คอมเมนต์ให้ว่าสรุปในมื้อวันที่7 มกราคม 2565นะครับเฮาได้จักบาท นะครับเพื่อเป็นแนวทางเป็นกำลังใจพี่น้องที่เริ่มต้นใหม่นะครับ จะได้มีกำลังใจในการขายนะครับพ้อกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ